ที่บ้านก่อน
ไปเจอที่บ้านก่อนเลย
เราไปต่อเลย
เราไม่เคยไปอ่ะ
อ่าอ่าโปรโปรช้างครับอ่าฝากอะไรถึงนักกอล์ฟไอห้องห้องพันทิปหน่อย
ถามถามคำถามหน่อย
โอ้โห
ต้องพันทิป
ห้อง
เฮ้ย
อะไรครับ
พันทิปหน่อยเขาเขาเขาตาม
อย่าอย่าเลยพันทิปไม่เอานะ
แฟนๆกอล์ฟเขาตามเชียร์อยู่
เชียร์เขาตามเชียร์
ที่ไหนครับ
อ่า
ที่เมืองไทย
ที่ไอ
พันทิปดอทคอมพันทิป
พันทิปดอทคอม
อ๋อ
ดอทคอม
อ่าพูดพูดเขาหน่อยอ่าอะไรก็ได้
แล้วให้ผมพูดอะไรครับ
เขาเป็นห่วง
ก็
เรื่องข้อศอกครับ
thank you อะไรอ่า
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ก็ตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับ
อืม
กำลังใจเต็มเปี่ยมครับ
นะครับ
คิดว่าขอบคุณอ่า
ชาวพันทิป
อ่า ชาวพันทิปเหรอฮะ
ชาวพันทิป
ใช่พันทิป
ชาวพันทิป
ก็ ขอให้อ่า ขอให้ติดตามผลงานไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ
โอ
ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดครับแล้วก็ฝากเชียร์นักกอล์ฟชาวไทยหลายๆคนด้วยนะครับ
้ โอเค
ไม่จำเป็นต้องเป็นผมนะครับ
ครับ <laughs> เชียร์ทุกคน
ก็ ก็เก็พยายามครับทำให้ดีที่สุดแล้วก็อยากจะทำผลงานดีๆกลับไปสู่ประเทศเราครับ
แล้วก็
ครับ
อ่าสุขภาพอ่าสำหรับทัวร์นาเมนต์ต่อไปเป็นไงครับ
ก็ตอนนี้ฉีดยาไปหนึ่งเข็มแล้วครับ
โอเคไม่มีปัญหานะ
ยาวเท่านี้เลยครับ
แล้วโชว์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 หน่อยครับนิดนึงนิดนึงนะ
ดูครับ
อ่าฮะโอ้โห
ครับ เรียบร้อยครับ
อ่า
นี่
เรียบร้อย
พอแล้ว
นี่ไม่เคยให้นักข่าวร้องนักข่าวสัมภาษณ์ร้องไห้นะ
แล้ว
นักข่าวมาต้องปิดบ้านเงียบนะ
<laughs> ปิดบ้านเงียบอ่าฮะโอ้โหเสียใจเสียใจ
ครับก็โอเคครับก็ก็หลายอย่างครับก็คิดว่าทำที่ดีที่สุดแล้วแต่มันอาจจะโชคไม่ดีครับ
ครับ อืม
ก็ปีหน้าครับยังมีโอกาสครับ
ปีหน้าเอาใหม่ปีหน้าเอาใหม่
ครับ
ซ้อมหนักไปหน่อย
ซ่อม
ได้
เมื่อไหร่
หนักไปหน่อย
ใหม่
เมื่อไหร่กลับถึงเอ่อเมืองไทยครับ ถ้าแฟนๆจะไปต้อนรับ
ก็ ก็คงจะวันที่ยี่สิบหกอ่าเมษาครับ